นางสาวสุธิกานต์ แย้มนิล ผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 2 มีนา 2506 บ้านเลขที่ 19/72 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาในระดับประถมศึกษาโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ย จังหวัดเพชรบุรี จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศ จังหวัดเพชรบุรี จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะอักษรศาสตร์บัณฑิต บรรณารักษศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร จบการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จบการศึกษาในระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการศึกษาผู้ใหญ่ และการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยศิลปากร จบการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต การบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ประวัติการรับราชการของนางสาวสุธิกานต์ แย้มนิล ปี 2530 ถึงปี 2535 ดำรงตำแหน่งบรรณารักษ์ระดับ 3 โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ปี 2535 ถึงปี 2536 ดำรงตำแหน่งบรรณารักษ์ระดับ 4 หอสมุดราชมังคลาภิเษกวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน ห้องสมุดประชาชนอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี 2536 ถึงปี 2545 บรรณารักษ์ระดับ 5 หอสมุดราชมังคลาภิเษกวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน ห้องสมุดประชาชนอำเภอหัวหิน อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี 2546 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ ณ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดเชียงราย และศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดราชบุรี ปี 2547 ดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ระดับ 2 ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอดอนพุธ จังหวัดสระบุรี ปี 2548 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอดอนพุธ จังหวัดสระบุรี และอำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี 2549 ถึงปี 2551 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการ ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี 2551 ถึงปี 2553 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหัวหิน และอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี 2554 ถึงปี 2556 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหัวหิน ปี 2556 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ศูนย์ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมอายุราชการ 36 ปี 4 เดือน 23 วัน คติในการทำงาน งานคืออนุสรณ์ของชีวิต ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายปฐมพรช้างเผือก ได้รับพระราชทานเข็มสอทอในฐานะคณะทำงานการจัดสร้างห้องสมุดรถไฟอำเภอหัวหิน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการปฏิบัติตน การปฏิบัติงานและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ได้รับรางวัล100,000ครูดี ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดสร้างห้องสมุดสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ส่งเสริมและพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ได้รับการคัดเลือกเข้ารับการฝึกอบรมเกษตรธรรมชาติระดับสูงกลุ่มผู้บริหารณ MOA International Association ประเทศญี่ปุ่น ได้รับการยกย่องเป็นผู้พัฒนาหลักสูตรอุทยานราชภัฏดีเด่น ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัด ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดีประเภทบุคคลกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษาระดับจังหวัด ส่งเสริมและพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาบุคลากรนักศึกษาภาคีเครือข่ายให้ได้รับรางวัลการคัดเลือกการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ในระดับสำนักงานกศน.จังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง